มีบ้านเศรษฐีหลังหนึ่ง ซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดของแอนนา ลูกสาวคนเดียวของมหาเศรษฐี ซึ่งแอนนาได้ขอให้พ่อแม่พาเธอไปกินเค้กที่ร้าน
คุณพ่อคุณแม่คะ หนูอยากกินเค้กที่ร้านค่ะ
ได้สิจ๊ะลูก
และแล้วทางครอบครัวก็ได้เดินทางไปยังร้านเค้กที่ได้ทำการจองไว้ล่วงหน้า แอนนากินเค้กอย่างมีความสุข หลังทานเสร็จแอนนาเกิดติดใจที่เค้กนั้นอร่อยมาก ก่อนกลับบ้านจึงขอแม่ซื้อเค้กกลับไปด้วย
แม่คะ หนูขอซื้อเค้กกลับบ้านนะคะ
ได้สิจ๊ะลูกรัก
ขณะที่เดินไปยังจุดที่จอดรถ แอนนาได้พบกับเด็กชายที่มอมแมมและดูหิวโหยเป็นอย่างมาก แอนนาเธอเกิดสงสารจึงเอาขนมเค้กให้เด็กชาย เด็กชายยิ้มแล้วพูดว่า
ขอบใจนะ
และแล้วเวลาก็ผ่านไป ทั้งสองคนได้เติบโตขึ้น เด็กชายที่ดูแตกต่างจากเดิม ตอนนี้เขามีบ้านและมีงานทำ ซึ่งต่างจากแอนนาตอนนี้เธอและครอบครัวต้องพบเจอกับปัญหาที่ไม่คาดคิด พ่อเธอล้มละลาย และข่าวก็ได้แพร่กระจายไปทั่ว เควินเห็นข่าวจากหนังสือพิมพ์ และจำได้ว่าแอนนาเคยช่วยเขาไว้ เมื่อยังเป็นเด็ก เขาจึงไปยื่นมือช่วยเหลือแอนนา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การให้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ผลที่ตามมานั้นยิ่งใหญ่กว่า และจงเป็นผู้ให้ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน